สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับดาวบ้านนาเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะเมื่อคืนนี้ดาก็มาบ้านแต่ว่ามื้อนี้ก็ดาสิขึ้นอีแล้วทุกคนสิขึ้นไห้อีละ เดี๋ยว ขึ้นมื้อนี้ก็อาจจะเหิงเติบแล้วทุกคนจะได้ลงมาดาก็ได้เก็บเครื่องเก็บของขึ้นไปทุกคน ไปรอบนี้ก็ดาไปคนเดียวทุกคนอ้ายดากับแม่ดานะเพิ่นยังสิไปด้านหลังนะเครื่องก็ดาก็ไปบ่หลายทุกคน ยันหนัก อันจะขี่รถอันนี้แหละทุกคน รถจักรไป อุปกรณ์ในการขึ้นไฮกา นี่คือของหวานทุกคนเขาจะขาดน้ำตาลและเฮ็ดให้โมโหได้ทุกคน <laughs> อันนี้ขาดไม่ได้ทุกคน สองเลย นี่เครื่องกินดา อันนี้มะขามบองทุกคนนี่ก็หวานคัก นี่ ไม่เท่าดาเอามาเฮ้อทุกคนนั่นแม่ไอแม่มาเฮ้อ
อืมเอา
ข่าวเฟิดเลยเอาไปจังเลย
ยามแล้วคือได้หากินมันก็ได้จะไปเอาอยู่หน้า
อากาศนี้ อาหารเพื่อคาดนะไปรอบนี้ หนังเข้ม
เป็นหนังแห้งแล้วเหรอ
<laughs> นี่ ฝีมือเจ้าของ แม่เห็นนะมาตามเลยของแม่นะ
โอ้
มีแต่โหดนั่น ของเฮาเนี่ยเก่งค่ะเขาเฮ็ด แล้วนี่คือพักพักทุกคน ส่วนอาหารนะเดี๋ยวไปหาเอายวนให้ทุกคนหาเอายวนตาป้าแล้วทุกคนบางเทื่อก็ไปหายิงนกยิงหนูแล้วทุกคนพอได้กินอยู่ อาหารนะไม่ได้ซื้อแล้วทุกคนเออซื้อแต่พวกกัน มะโม่แหละนะซื้อนะพักนี่ก็ปลูกเอง หนังเข้มนี่ก็เฮ็ดเอง ได้หนังมาก็เฮ็ดเอง สลายก็ไม่ได้เสียเงินด้วยทุกคน โอ้ยหนัก กอดอยู่ได้
ได้บ่น่ะพูดก็น่ะ
เจอไหม
ได้บ่
ได้
โน้ห้ามกระทั่งย่างใช่นะมือ
คนไปหลายอยู่ให้ได้ไปบุแม่นเช้าๆไปเลยบ่ควันไปเลยละ
ขอไปเช้านะ
แต่เช้าๆน่ะจะควันเออ ค่ะทุกคนจากกามาฮอตไฮแล้วทุกคน จากอักซีแวนเอา เครื่องมาตะบ้านเอาไปเฮือนน้าสาวกับบันน้าบ่าวทุกคน เรานอนอยู่ไฮไอายด่าฮัน รอบที่แล้วนะด่ายังบ่ทันได้เงินขายมันนะนะทุกคน อันเล่าก็ซื้ออัน หมู ซื้อของกินนะมาต้อนทุกคน รอบนี้ด่าขายมันได้เงินแล้วด่ากับซื้อซีนหมูกับอัน ปลาทูมาต้อนเล่าทุกคน แต่ว่าบางที่ได้เยอะด่ากลับไปกินทุกคนคันด่าบ่เยอะด่า ที่งอนไปกะด่าก็กินอยู่ไฮด่านี่ทุกคน เนี่ย มะโมกกะคือเล่ามาหนึ่งทุกคน ทีนี้นะเอาไปเถงหมดเลยทุกคนเพราะว่าบางที่ได้เยอะได้เยอะกินดากับกินทุกคนดาบ่เยอะแล้วก็ดาก็กินอาหารที่ดาวมา ไปทุกคนไป เออเออลืมอันนึง อืม กาแฟพร้อมทุกคน อันนี้แหละเครื่องทุนแรงด่าค่ะทุกคน เวลาเวลากินแล้วแห้งมันจะไหลทุกคน เดี๋ยวมันจะดีด อ่ะทุกคนถ้าไปให้อ้ายดาก็ลงลงห้วยที่จังน้อยทุกคนแต่ว่า ยามแรงนะมันจะบ่ค่อยมีน้ำทุกคน แต่ว่ายามฝนนะน้ำไหลผ่านได้บ่งนี้นะไหลไปนะทุกคน ตอนนี้ก็อ้ายดาเพิ่นบ่ได้มาทุกคนมีแต่น้าสาวน้าบ่าวแบบกับบ่แม่นน้าสาวน้าบ่าวค่ากันนะทุกคนแบบเป็นพี่น้องกันนะทุกคนดากะ แต่ว่าเรามักซอยเลยนะทุกคน ตอนก้นมันดากะเรามาปั้นซอยทุกคนเลยแต่ว่าบัดก้นของเราดากลับไปปั้นซอยคือการทุกคนถ้าจะซอยกันแบบนี้นะ และบัดเฮ็ดลาดมันเฮ็ดเพื่อเรากะมาซอยทุกคนเลยนั่นแหละดาจังซื้อเครื่องให้เรา ไว้กินหลายๆทุกคน ก็คือเถงของอ้ายดานะ ถ้ามีคนมานอนแล้วนะดา ดาจะบ่ได้นอนนะทุกคนดาจะไปนอนอยู่ไฮเพราะว่า มันมีเครื่องหลายทุกคนเลยได้มานอนเฝ้าแต่ท่าน ไปทุกคนไปกันเลย เคยอยู่ฮอดแล้วทุกคน อุ้ย หลาย นี่ทุกคนดามาฮอดเถงแล้วอันน้าสาวว่าอัน อันกระแลมดาถือหนูทุกคนแต่ว่าตัวน้อยด้วยนะ เดี๋ยวจักน้อยดาจักพยายามอีกทุกคน เจ้าเลาะลงเจ้าแห้งทื่อ ป่านนี้เย็นเอาแล้วปะจักแต่บ่หนาวเนาะวัน อากาศแบบนี้เนาะ อ่ะทุกคนดากามาฮอดไฮของดาแล้วทุกคน คืนนี้ดากะว่าสินอนอยู่ไฮดาเลยทุกคนเพราะว่า ไฮไอดานะมีคนนอนเฝ้าเคิงแล้วทุกคนมีน้าสาวกับน้าบ่าวแล้วก็หลานลูกเล่าทุกคน ดาก็เลยขี่มานอนอยู่พีทุกคน ดาขี้คันยางไปยางมา อัน อันนั้นทุกคนสาเหตุที่อัน บางที่ดาก็ได้ไปนอนไฮนะคือบางเธอเนาะอันอ้ายดามาคนเดียวอัน พี่ดาบ่ได้มานํนะทุกคนดาก็ได้ไปนอนน้ำอ้ายเพราะว่าเราย่านได้ทุกคน คืออยุเทงดานะทางเทงโหดเทงนะทุกคน มันเคยมีประวัติแบบคนตายนะทุกคน สมัยตั้งแต่สมัยสงครามแล้วทุกคนมันก็กลายเป็นเรื่องเล่าแล้วทุกคนแต่แต่มันเป็นเรื่องจริงนะทุกคน คือ แคมเทงโหเทงนะมันจะมีหนองทุกคน อันโสงตะเก้านะ เขาเจ้าจะมาทางนี้นะทุกคน พวกอันปฏิการนะเขาเจ้าจะมาทางนี้เพื่อนผ่านแดนไปทางพุนนะทุกคน ฟ้าทางพุนนะมันมีแดน ไปแถวเวียดนามเพื่อนทุกคน ก็เลยอัน แล้วนะมีผู้สาวผู้นึงนะแบบ มักฮักกับอันปฏิการนะทุกคน ปฏิการเขาก็คนเฮาธรรมดาแหละทุกคน ก็เลยอันมานํทุกคนเลยว่าสิตนไปต่างประเทศน้ำกันนะนะแล้วเราอันผู้สาวถือยิ่งทุกคน ถือยิ่งอันเดินหนองหันทุกคน และนะ บางคนก็ย่านทุกคนเอออายดาก็ย่านแล้วก็ น้อยคนนะที่จะกล้านอนคนเดียวได้นะทุกคนเออทั้งเพลงดาน แต่สำหรับดาดาบ่แม่นสักญาติเลยทุกคนเลยถ้า บางมื้อถ้าบ่มีคนเฝ้าอันเคิร์กอะดาก็ได้เฝ้าทุกคนถ้ามีคนเฝ้าแล้วก็คือดาก็มานอนอยู่ไฮดาทุกคนเลยมันก็สะดวก ดากะสีได้เฮาเวแล้วทุกคนนะอันมันดากล่องกับผู้พูนอยู่ทุกคนเลยยังบ่ได้ฟันเลยยังบ่ได้หดมาไว้อยู่ลานเลย เดี๋ยวดาเฮ็ดเวแล้วนะทุกคนดาจะพาทุกคนไปยามกระแลมที่ดาใส่เมื่อนั้นนะทุกคน ดาใส่ปลาไว้ทุกคนเออแบบอืม ถ้าเขาใส่แล้วยามรถนะมันบ่ทื่อทุกคนแต่แต่หาใส่ปลาไว้เลยนะไปยามอยู่หันสี่ห้าเธอนะได้ทุกคนพอได้กิน คำๆแหละดาจังพาไปยามเนาะทุกคนเนาะ แถวนี้ก็แม่นทุกคนเลยดากองไว้กองไว้แล้วก็ อันนั้น ฟันบ่ทันได้มือก้อนมันนี้ดาก็เลยมา ไว้นะทุกคน ทางพุนอีโอ้ยยังไหล บ่อื่นบ่แหละจังได้ปั้นนะทุกคน <laughs> วันนี้บุกเต็มที แห้งมาละมันทุกคนเลยล่มล่ม ค่ะทุกคนก็คือสาเหตุที่ด่าเฮ็ดมันคนเดียวก็คือ ระบบปีไก่นะเขาเจ้าซื้อมันผ่านโซนเนาะ ซื้อแบบเฮกตาร์นึงนะเขาซื้อบางบ่อนกะ ก็หลายเติบทุกคนเลยแต่ว่าแล้วก็คันบ่ซื้อเป็นผ่านโซนกะ เขาเจ้าซื้อเป็นโหนะทุกคนโหวันนี้นะเฮาบ่ได้ตาบ่ได้พี่เหลือนะขาย ก็ได้ทุกคนเออแล้วโตมาปีนี้นะ มันปีนทุกคนเออนั่นแหละด่าจังได้ ได้ก้นได้อัน ตะแหงนะทุกคน มาปีนี้แล้วมั่นโหเขาเจ้ากับบ่ซื้อ ผ่านโซนเขาเจ้ากับบ่ซื้อนะทุกคน ผ่านโซนก็คืออันเขาจะมาเบิ่งที่โซนแล้วนะเขาจะจ่ายเงินนะเฮาเลยทุกคนแล้วเขาก้นเอาเองนะทุกคน ปีกายนี่มันจะเป็นแบบนั้นแหละ แต่คือว่าแหละทุกคนมันบ่แน่นอนราคามันมันก็ตก และดาบเป็นกล้าเฮ็ดคนเดียวทุกคน บ่คิดว่าอัน <laughs> อันมันสิเป็นนะนะทุกคนมันก็เลยได้เมยได้ปีนี้ทุกคน แต่ว่ายามันเฮารู้เซาไห้เซาหน้าทุกคนเลย บ่เมยดอกว่าเรื่องเมยกะแต่ว่าอย่าเสียเวลาน้อยดึงทุกคนเลย ไปทุกคนเฮากะพยายามอัน ดักหนูก็เลยทุกคนพอดี ดักอะตัดมันกับพอดีแล้วเรียบร้อยทุกคนเกือบค้ำเลยไปต่อไปก็เลยทุกคนเดี๋ยวมันค้ำก่อน เดี๋ยวกลับมาสิเฮ็ดดอดผักได้ทุกคน ทุกคนเออบ่ได้จักโตเลยอันหนูนะมันนั่น ช่วงนี้อากาศมันหนาวพอทุกคนเออสัตว์มันก็เลยบ่ลงน้ำนะทุกคน บ่ลงห้วย นี่กะบ่ได้ทุกคนเลยไป ดักอาสิกลับไปเฮ็ดเดินพักแล้วก็กินโตด่าเอามาแล้วทุกคนไป คนดากามาฮอดแล้วอันเดินพักนะดาสิเฮ็ดอันเดินมุ่งก็ทุกคนคืนนี้อากาศหนาวสุดๆเลยทุกคน นี่แหละ เรียบร้อยแล้วทุกคนได้ส่ำนี้แหละ อัน <laughs> เดี๋ยวดา จัดการมันแล้วดาสิเฮ็ดไหมทุกคน คืนนี้ก็นอนว่างนี้ไปก่อนทุกคน อากาศหนาวแห้ง อุ่นได้ทุกคน เฮามาเดินเนี่ยลม ลมบ่ถึงถึงแต่พะตังนะเฮามาปุ๊บอุ่นปั๊บเลยทุกคน เขาลักไล่เสียงพะตังแล้วทุกคนเวิบวาบเวิบวาบอยู่ เนี่ยทุกคนดากะสกามาแต่ กินข้าวนำน้าสาวน้าบ่าวทุกคน คืนนี้ดากะซิมานอนนิ้วไฮนี่แหละทุกคน แต่ว่าตอนนี้กาดากะซี อันนั้น จุกกอกเยอหนมั่นก่อนทุกคน เพราะว่า มันหนาวทุกคนเลย แล้วกาดากินกาแฟได้ทุกคน มันก็เลยดีดนอนบ่หลับทุกคน เดี๋ยวดึกๆกูแหละดาสีเฮานอนทุกคนเลย ตอนนี้ดากะสีเฮ็ดเวกก่อนเนาะทุกคนเนาะ อ่ะทุกคนคืนนี้ก็เดินแจ้งงามงามเหมาะกับการเฮ็ดเวเลยทุกคน บรรยากาศ ค่ะทุกคนตอนนี้กาเป็นเวลาประมาณสิบโมงเลย ดากะสิได้เฮานอนเลยทุกคนอ่า อากาศกาไข่แดดทุกคนเลยตกดึกแล้วกาลมบ่แม่นซะแห้งปะเลย กาดากาดังไฟหลายทุกคนตอนแถวรอบๆเฮ็ดให้มันอุ่นได้ทุกคน ไก่บ่นอนได้น้อยนึงทุกคน เดี๋ยวดานอนรับฝันดีเกิดมันจะได้ไฟไหม้พานี่โอ้โหมือทุกคน คนสบายดีตอนเช้า กับเช้าไปเลยทุกคน อากาศหนาวแห้งมื้อนี้ไปได้สีผ้าทุกคนไปกินข้าวเนาะไป ไปมองข้าวอยู่ตาไฟไปแล้วทุกคน แล้วกินอยู่นี่มันหนาว ไปออกไปออกนั่นแหละทุกคนนั่งกินอยู่นั่นแหละ อากาศหนาว น้ำหมอกบ่ลงเลยเมื่อคืนนี้เขาว่าลมแห้ง จี้หลังกระแดงก็ทุกคนจี้หนังเข้ม ไปดูหัวก็ จี้หนังเข้มทุกคนเดี๋ยวตัวนี้ใหญ่โพด ตัวนี้ก็พอแล้วทุกคน กับข้าวมื้อนี้กามีมะขามบองทุกคนแล้วก็กินหนังเข้มทุกคนดามักไป แซ่บ จีจนไหม้ค่ะทุกคน กินมันจังนุ่มบ่เอามาตำมันจัง เหลือแต่หนังขาวๆโอเคได้แล้วได้แล้ว โอ้ยหนาวเด้ นี่ทุกคน แต่ก็เสียมาตับกันแบบนี้ นี่ทุกคน ทับด้วยสันพ้าได้ทุกคนเลย มันจังนุ่ม เอาอันดำๆนี่เอาเฮเมิดไปใส่มันขมทุกคน เอาเลาะอันดำๆนี่อ้อก่อนจังเอาสันพ้าฟาดใส่ทุกคน แล้วก็จะนุ่ม โอเคดับมันเหมือนแล้วทุกคน เหมือนเรียบร้อยแล้วค่ะก็ฟาดรถทุกคนเพื่อมันนุ่ม เอาจนหักทุกคน เรียบร้อยแล้วปานี้กะ ปิดแต่ล้างมือกินข้าวทุกคน หนังโหน ผิงไฟกินข้าว เบิ่งตะเวนนั่น กำลังขึ้น เบิ่งตะเวนขึ้นโอ้คักหลายทุกคน ตะเวนกำลังขึ้น เพลงปลายไม้ทุกคนพอดีงาม เออคัน งามก็อยู่กล้องหลายเท้าได้ทุกคนเลยอยู่หอยดานี่ เรียบไปรอบๆกะ มีแต่ป่ามันต้นทุกคนแต่กะป่า <laughs> ป่าดอกไปเลยทุกคนถ้าเขาเฮ็ดอัน อันนั้นได้เห็นไม้ฟอยได้ทุกคนดาทางให้ดาฮือให้บ่แตะ <laughs> เยอะเราฮือผู้เดียวมันก็บ่แตะไปเลยทุกคนเลย แต่ตอนนั้นพาพี่ไก่ก็ฝนโลกลายได้ ว่าจีฮือแล้ว นี่กับข้าวค่ะหนังเข้มแล้วก็ มะขามบองเมะแบ่งคือโอ้แซ่บทุกคน คืนนี้ดาวก็กิน ทุกคนดากะกินข้าวกินน้ำก็อิ่มเรียบร้อยแล้วกะสิได้ไปเฮ็ดเวทต่อแล้วทุกคน ดากะสิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนอื่นดากะขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมารับชม แล้วกับที่บ่ข้ามโฆษณาทุกคนกะดากะขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อวันนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดีทุกคน